ทำไม ทำไม ฮะ โอ้ย กี่โมง หือ ฮัลโหล <laughs> เปลี่ยนมุกเลย อีหยัง อ๋อ อ๋อ โทรศัพท์เหรอ ฮัลโหล คุณหมูเหรอคะ คุณหมูเหรอ ไหนขอเช็ดหน่อยดิ ปึ๊บ คุณหมู เมื่อกี้หิว งอแง พอเห็นกล้องปั๊บ เปลี่ยน เปลี่ยน ทำไม ให้พ่อแกะให้บ่ ให้พ่อเฮ็ดหยังให้ ให้พ่อเฮ็ดหยัง อยากกินขนม เอ้า เมื่อกี้นี่กินไปห่อใหญ่แล้วเฮ้ย กินไปห่อบักใหญ่แล้วเด้ล่ะ คายถิ่มนำ อ๋อ เออ เอา อันนี้เธอทำมุ่นเบิดล่ะ ไปจนเป็นผงเบิดล่ะ มันก็กินบ่ได้แล้วแสนดี เอาออกมามันก็มุ่นปุ้ยๆ แหละลูก มันกินบ่ได้แล้ว พอแล้ว วันนี้พอแล้วลูก ไม่กินแล้ว พอแล้ว พูดอ่ะ อ่ะ กินน้ำซะ กินน้ำ กินขนมไปแล้วนั่น เออ กินขนมไปแทนที่สิอิ่มล่ะ ได้กินตั้งหลายเนาะ จนคายถิ่มเฮ้ย แล้วมันจะอยากกินอันนี้เบิ่งแหม เล่นอยู่ประมาณ 3 มื้อแล้วนี่ทุกคน มุ่นปุ้ยๆ ทิวลี่เข้าได้นะครับ <laughs> แสนดีกินดูขนาด เพิ่นหิว เพิ่นอยาก เมื่อกี้นี่กินไปจนอิ่มล่ะ ก็ยังบ่อิ่มอยู่เฮ้ย ไม่กิน ไม่กิน ไม่กินนะ เข้าใจไหม ไม่กินนะคะ ไม่กินนะคะ ให้พ่อแกะให้เหรอ ให้พ่อทำอะไรคะ ฮะ ทำอะไร ให้พ่อทำอะไร พูดใหม่สิ ให้พ่อทำอะไร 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 แกะ ให้พ่อแกะ ให้พ่อแกะ บอกดู แกะ พูดสิ แกะ พูดแกะก่อน แกะ พูดแกะเร็ว แกะ ให้พ่อทำอะไรคะ แกะ บอกดู บอกแกะอะไรแม่ แกะ แกะ เบิ่งน้ำลายพุ้นล่ะ ไป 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 <laughs> เอา บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย เอามา พ่อจะแกะให้นี่มา มันกินไม่ได้หรอก ว่าบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ส่งจูบด้วย ส่งจูบด้วย อ่ะ ยิ้ม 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 ยิ้มสวยๆ เอ้ย ยิ้มสวย โอเค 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 เดี๋ยวหาขนมอื่นมาให้กินนะคะ อ๋อ อ้อนวอน อ้อน อยากกิน อยากกินคัก ผู้สาวหัวเปียกเอ้ย ว้าย ครับ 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 เกือบ เกือบ <laughs> จ้า ทำไม จ้า พูดด้วย จ้า โอ้โห โมโหหิว อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อื้อหือ อื้อหือ ยิ้ม ยิ้ม หันหน้ามาแล้วยิ้มให้พ่อสิ หันหน้ามาแล้วยิ้มให้พ่อสิลูก อ่ะ ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มสวย โอ้โห อร่อยเธอเลยนี่ เนาะ คุณหมูเอ้ย พูดอะ นอน แซ่บ นอน คัก เฮ้ย